ลองมาชม เหรียญ นาคปกของหลวงปู่ทิม8รอบนะครับ เป็นเหรียญที่สร้างพร้อมกับเหรียญ ห่วงเชื่อม8รอบ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์อุใหญ่ แล้วก็เป็นพิมพ์ อุใหญ่แล้วก็เป็น พิมพ์สายฝนนะครับอุใหญ่สายฝน ซึ่งเป็นพิมพ์ที่นิยมสุดๆของ บรรดา พระนาคปกเหรียญนาคปกของหลวงปู่ทิมซึ่ง พระนาคปกของหลวงปู่ทิมมีด้วยกันทั้งหมด6บล็อกด้วยกันนะครับ มี เหรียญ นาคปกจะมีด้วยกันอยู่6บล็อก ซึ่ง บล็อกนี้ก็ถือว่าเป็นบล็อกที่ นิยมสุดๆนะครับของ พระนาคปกเนื่องจากว่าเป็น เหรียญที่ มีสายฝน นะครับก็คือจะมี เส้น เห็นไหมครับเส้นวิ่ง ตามพื้นเหรียญ เขาก็เลยเรียกว่าเป็นเหรียญ สายฝน ก็เป็นพิมพ์ หรือบล็อกอุใหญ่นะครับคำว่าอุใหญ่ก็คือสระอุ ที่ ระลึก อายุนะครับก็คือ สระอุจะตัวใหญ่นะตัวหนา ก็เลยเรียก อุใหญ่ด้วยกัน ก็อยากจะให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ ก็จะมีเส้น ที่วิ่งนะครับ เขาก็เลยเรียกว่า สายฝนนะครับ ก็จะสังเกตเส้นที่วิ่งลงมา โดยส่วนใหญ่เขาก็จะดูที่เส้นตรงนี้ เป็นอันดับเบื้องต้นนะครับก็มีเส้นที่วิ่งลงมา นอกนั้นก็จะมีวิ่ง ตามพื้นเหรียญนะครับซึ่งจะเล็กๆนะครับ ซึ่งจะไม่ค่อย ได้มองเห็นสักเท่าไหร่นะครับยกเว้นว่าเราจะส่อง ดีๆแต่ถ้าถ่ายนี่อาจจะมองเห็นลางๆบ้างนะครับอยากให้เพื่อนได้ชมกัน อาจจะเห็นลางๆอาจจะไม่ได้เห็นแบบสมบูรณ์เลยทีเดียว ก็ เห็นไหมครับก็จะเห็น เป็นเส้นวิ่ง นะเห็นไหม นะ ก็จะเห็นเป็นเส้นวิ่ง ตามพื้นเหรียญ ก็เลยเรียก บล็อกนี้ว่าเป็น อุใหญ่สายฝน ก็อยากให้เพื่อนที่เข้ามารับชมกัน ก็ถือว่าเป็น เหรียญที่มีราคา ตอนนี้ก็ทะลุ หลักแสนไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นเหรียญอื่นซึ่งไม่ใช่พิมพ์นิยมก็อยู่ในช่วงประมาณ 5-6 แสนขึ้นก็คือถือว่าเป็นหลักหมื่นไปปลาย ซึ่งเป็นส่วนที่ ถ้าไม่ชื่นชอบจริงๆก็คงไม่มีใครที่ ถ้าเป็นเราธรรมดา ซึ่งเป็น คนที่ เก็บธรรมดาก็คงไม่กล้าที่จะ นำไปครอบครองเนื่องจากว่าเหรียญมีอายุ เหรียญที่มีราคาที่สูงนะครับแต่ถ้าเป็น เซียน ก็มีโอกาสที่จะ เช่าได้เช่าหาได้เพราะว่าอะไรเพราะว่านำไปปล่อยต่อให้กับ คนที่เขามีอันจะกิน ก็ถือโอกาสนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็จะเป็นถือว่าเป็นบล็อกที่เป็น อันดับหนึ่ง ของ หลวงปู่ทิม ที่เป็นนาคปกนะครับเป็นบล็อกที่ได้รับความนิยม เป็นอย่างสูง ก็ราคานี้ก็ทะลุขึ้นไป เป็น หลักแสนนะครับเป็นหลักแสนแล้ว ทะลุขึ้นถึงหลักแสนแล้วก็ถือว่าเป็นส่วนที่หายาก ก็เลยนำถือโอกาสนี้นำมาฝากเพื่อนๆนะครับ นำมาฝากเพื่อนๆให้ ได้ ชมกัน สำหรับคลิปนี้ก็คงฝากเพื่อนๆไว้แต่เพียงแค่นี้